ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบินซูริก ซูริกแอร์พอร์ตอะคุณ โอ้ยหน้าดำโอเคไปทางนี้ดีกว่า โอ้ยร้อนมากอะ ปิดเถอะเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็แถวเนี้ยก็ยังคง มีอะไรอยู่ไง จากเยอรมันน่ะ เยอรมันเขายังมีเยอะอยู่นะ ถ้าอยู่เยอรมันเนี่ยนะถ้าขึ้น รถบัส รถรางรถไฟ ยังต้องใส่แมสอยู่ แต่ถ้าของแถวเนี้ยไม่ต้องแล้ว แต่เราก็ยังใส่อยู่เพราะอะไร เราผู้สูงอายุไง คนเสี่ยงที่ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่าไง เนี่ย เมื่อกี้เข้าไปซื้อ ดิวตี้ฟรีเนาะ ทัมเบอโรน1 ชิ้น เยอะมาก ก็ไม่ได้บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่เนาะเพราะว่าของบนสนามบินอ่ะมันแพงอยู่แล้วไง ขนาดเฉพาะ ที่เป็นอันไม่ใหญ่มากอ่ะ 6.99 เหรียญแล้วว่าคุณ แล้วที่ใหญ่ๆอ่ะกล่องเบ้อเร่อน่ะ10 กว่าเหรียญน่ะ นั่นแหละ เราก็เลยไปแวะเพราะอะไรอ่ะตังปีกลมอ่ะเหรียญต่างๆอ่ะยังอยู่ไง และเหรียญเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปแลก เป็นเงินไทยได้ เราก็เลยใช้ได้ให้หมด โอเคเดี๋ยวก่อนนะ ตอนเนี้ย เครื่องมันเต็มอ่ะ เราไม่สามารถ อัปโหลดได้เลย แล้วมันอ่ะพอถึงเวลามันก็จะตัดว่า เหมือนกับว่าเครื่องมันการอัปโหลดมันล้มเหลว ก็จะเสียไปหมดเลยอ่ะบางทีถ่าย